สวัสดีค่ะ เพื่อนๆชาวยูไลท์ และเพื่อนๆที่ดูคลิปนี้ทุกคนนะคะ คือเรื่องของเรื่องแนทก็จะมาพูดขอโทษ สื่อมวลชน ขอโทษประชาชน ขอโทษแฟนคลับซับปุย แล้วก็ขอโทษสิ่งต่างๆนะคะ คือแนทรู้สึกไม่สบายใจเลย เพราะว่า ชีวิตแนทใช้ชีวิตลำบากมาก แล้วรู้สึกว่า พอคลิปนี้ออกไปที่ เอ่อแนทอยากเย็ดกับซับปุย แล้วทำให้คนมาว่าแนทมาด่าแนทเยอะมาก ทำให้แนทรู้สึกไม่สบายใจเลย ครอบครัวแนทมีปัญหามาก คือแนทสงสารพ่อกับสงสารแม่มาก ที่พ่อแม่แนทโดนตำหนิว่าว่าลูกไม่ดี แล้วทำให้พ่อแม่แนทแนทเครียดมากเลย ตรงนี้เนี่ย แนทอยากจะวอนขอ พี่ๆสื่อมวลชนนะคะ ทุกแขนง ขอวอนขอเพื่อนๆทุกๆฝ่าย นะคะ อย่าด่าแนทนะคะ แนทสำนึกผิดแล้วนะคะ แนทขอโทษนะคะ ต่อไปนี้แนทจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว แนทจะคิดก่อน แนทจะตั้งใจทำงาน และจะคิดก่อนพูดนะคะ ก่อนที่จะพูดอะไร ก่อนที่จะทำอะไร แนทจะ คิดไตร่ตรองให้ดีนะคะ จะไม่ทำตัวให้มีปัญหาแก่สังคมอีกต่อไปแล้วนะคะ แล้วก็ เอ่อ แนทจะไม่อยากมีปัญหากับใครค่ะ เพราะว่าแนท ทำงานของแนท แนทอยากอยู่แบบมีความสุขค่ะ แนทไม่อยากมีเรื่องกับใครนะคะ คือแนทยอม ยอมที่จะอยู่แบบ อย่างนี้ดีกว่านะคะ ไม่ได้อยากดัง แล้วก็ไม่อยากมีปัญหาสงสารพ่อแม่ค่ะ สงสาร ครอบครัวค่ะ สวัสดีค่ะ ก็กราบขอโทษนะคะ สื่อมวลชน แล้วก็กราบขอโทษเพื่อนๆชาวยูไลท์นะคะ ขอโทษสื่อทั้งหลายนะคะ ก็อย่าถือโทษโกรธแนทเลยนะคะ สวัสดีค่ะ